อร่อยก็เลยอยากกิน
น่ากินเลย
แล้วแม่จะราดพริก
กินเลยครับ
แล้วแม่จะราดพริกไหมอ่ะ
ไม่รอดครับ แม่ราดในตรงนี้ ตรงของแม่
แต่ยังไม่ได้กินฝั่งนี้นะ
ใช่ครับ
แม่สูตรแม่ขาศูนย์คนแปลว่าไม่มี
ใช่
นี่หมูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ หมูแดดเดียว
ทำไมไม่มีคนดู
หรือว่าหมูขนเดียว
อืม
ยังไม่มีคนดูเลย
หมูแดด หมูแดด
ต้องดูของแม่
อืม
ของแม่
ของแม่เดี๋ยวก็มีคนดู
ยัง เดี๋ยวรอแป๊บนึงสิ
เนาะ เนาะ
จะเริ่มอีกแล้วนะ
หมา
มาแกล้งหนูเฉยมาแกล้งหนู มากินชิ้นเล็กๆมันหนัง กรอบ
หนูชอบกรอบปาก
ๆหนูชอบกรอบหนูกินไปมันซื้อให้ใหม่มาจะไปข้าง มามาได้
แต่แม่ไปซื้อรองเท้าให้
อ่ะพี่ตักข้าวกินเลยครับ
จะ
เอาไก่มาเลย
ใส่
มีคนมาแล้ว
ไก่คอที่ไหนนี่มีไก่คอ
สวัสดีคร
ของ
ับ
เปล่า
แม่มีคนมาแล้วหนึ่งคนนะเรื่องของอีอ่ะ
ศูนย์
ขายหรือเปล่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสิรอก่อนสิ
เข้าห้องน้ำมา
แต่กดไลค์ยังไม่มีใครกดไลค์เลยนะคะ
เข้าห้องน้ำนั่น
อืม
คอมเมนต์มาได้เลยว่าจะคุยอะไรกับพี่ติน
ทำไม
ใครจะเอากระดาษ
วันนี้จะถ่ายกินข้าวนะครับ
ใช่ครับ ทักทายกันได้เลยนะครับอ๋อมีคนกดไลค์ให้แล้วครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์ให้หนึ่งคนแล้วก็มีหนึ่งคน
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวหัวเดี๋ยว
อืม
จะไลค์
ไม่หนูจะไล่หนูกดตกโต๊ะนะ
พี่ดีนมาแล้วพี่มาแล้วสามคน สามคนของอีของอี
ของแม่หนึ่งคนอยู่เลย แล้วของอีมีคนกดไลค์ไหม
มี
กี่คน
นี่ค่ะพี่พี่เขาจะ เดี๋ยวอิงกลับกล้อง กลับตรงไหน
เขาจะเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
พี่กินอะไรบอกพี่พี่
เอากระดาษไหมเนี่ย
กินหมูแดดเดียวแล้ว
อืม
เอากระดาษไหม
ก็ข้าวผัดกุ้ง
กระดาษ
ส่วนหนูกินข้าวผัดอะไรอะ
แผ่นอยู่เอาเปล่า
แหนม
ข้าวผัดแหนม
แผ่นอยู่เปล่า
ครับ
ข้าวผัดแหนมครับ
พี่พี่เขามาเต็มเลย ติ๊กน้องพี่ตีน
เนื้อถูกป่ะ
น้องเปรมกินอะไร
กินโชว์หน่อย อร่อยไหม
อร่อยจัด
อร่อย
อร่อยจัดอร่อยจัดอร่อยจัด
หนูกินหนูกินไก่ร้านป้าหงใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างมันกรอบมากใช่ไหมคะ
แล้วก็กรอบด้วยค่ะ
ตัวใหญ่ๆเหรอ
อืมฮะหงใช่หงมันตัวใหญ่
ของตัวใหญ่ๆ แล้วก็กรอบด้วยค่ะ
อืม
อาม่าไปไหนอาม่าบอกอ๋อ
มาไปห้องน้ำค่ะ
อาม่าบอกพี่ว่าอาม่าไปเข้าห้องน้ำ
อืม ข้าวผัดแบบหอมมาก
พี่ที่นั่งดีๆพี่เขาไม่เห็นนั่ง
อันมักหน้าอันนี้ของใครอ่ะ
อันไหนคะ
อันมักหน้า
ของแม่เอามาค่ะ
เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาให้อาม่ามาร์กหน้าค่ะ
เหรอแล้วแม่ไม่มักเหรอ
ค่ะ
และ
สวัสดีค่ะทักทายค่ะ
อีล่ะ อีมักหน้าไหมอีมีคนดูกี่คน
ค่ะ
อีมักหน้าไหม
สองคนเนาะ แต่ของแม่มีคน
แม่
เดี๋ยวคืนนี้เรามาร์กหน้ากันนะ
ดู9 คนนะ
อืมเดี๋ยวไปอย่าไป
อ่ะพี่เถิบมาหน่อยลูกพี่เถิบมาให้น้องๆเข้ามาด้วย
ใครมักหน้า ใครมักหน้า
ฮะ
ใครมักหน้า
เดี๋ยววันนี้เรามาร์กกันหมดเลยโอเคไหม
นั่นลองกินมา
มันไม่มีมาร์กเด็กอ่ะ
เออ โตมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาร์ก
เออโตมาก่อนเราค่อยมาร์กนะ สวัสดีค่ะทักทายได้นะคะ
อะไรให้ด้วยนะ
กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะใช่ไหม
แม่คะ
ค่ะ
หนูอยากทำแบบนี้เป็นอย่าเอาไม้เรียวหมุนหมุนแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ปล่อยแล้วก็โยนแล้วก็ จับได้ไหม
เอาไว้ทำอะไร
อันนี้ของพี่ตินใช่ไหม
ตอนโตมา
อืม
พี่ตินใช่ป่ะ
อร่อยไหมเด็ก
ขอไปอยู่กับอี
ๆนี่พ่อมา อร่อยไหมพ่อถามว่าอร่อยไหมเด็ก
อร่อย
อร่อยแกป้อ
อร่อย
เย่พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
บอสจ๋า บอสจ๋า บอสจ๋า
ๆ <chuckles>
บอสจ๋า
มีความอ้อนอ้อนอ้อน
บอสจ๋า
อ่ะน้องตินกินโชว์หน่อย
เบาๆ
บอสจ๋า
เบาๆเบาๆเบาๆอย่าเสียงดัง
พอแล้ว
บอกจ๋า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 
เบาๆเบาๆ
มาหา มาหา
ฮะพ่อหา หาใครหามาได้สอบ
พ่อ
ใครจะกิน
หา
แตงกวาบ้างเด็กๆกินแตงกวาโชว์หน่อยได้ไหม
กี่คนกี่คนกี่คน
พ่อหา
ใครจะมีคนเยอะ
3
พ่อขาพ่อ
กว่ากันอุ้ยของแม่มีคนเยอะกว่านะ
ผมนี้มีคนติดตามน้อยอ่ะ
ขอไปเรียนมี13
มันเรื่องก็มี
สวัสดีค่ะ Very cute คิด
13 กับ 1
ตอนน้องปิ๊บกินโชว์พี่ๆหน่อย
พี่บอกว่า น่ารักมากเด็กๆน่ารักมาก พี่เอาแตงกวาไหมลูก
ฮะ
แตงกวา
เอาอยู่แล้วเยอะก็กินไป1ชิ้นอ่ะ
น้องปิ๊บไปไหน
คนดูก็คนเหมือน
ตามเท่าไหร่ 2 เหรอ
โอ้ย500 กว่า
คนดู9 คนแต่ว่ากดไลค์
500
ไปหนูไปอยู่ในกล้องไป
กี่คน
1
ไปหนูไปนั่งกินไป ไป เดี๋ยวมันจะหนีบนะมันตรงนี้มันจะหนีบไป
เห็นไหม
ไม่เห็น
หมดเลย
หมดยัง
ข้าวเหนียว
ของพี่ตีนกินจะหมดแล้วอ่ะ
กินหมดเลยครับ ใกล้จะเกลี้ยงแล้วครับ ถุงขีดนี้เหมาคนเดียวเลยใช่ไหมครับใช่ไหม แล้วของน้องใกล้หมดหรือยัง
เอาพี่ตีนมานั่งกินเร็ว
ของน้องใกล้หมดหรือยังคะ
อิ่มไหมคะ
ของหนู ไก่ของหนู
อร่อยไหมคะ
อืมอืมอืม
เหลืออีก 3 อันค่ะ
ตีนเดี๋ยว หนีบระวังน้องฟิล์มระวังหนีบเออ
ไก่ของหนูเหลืออีก3อันค่ะ
เก่งมาก อ่ะกินโชว์หน่อย
ไก่ของหนูเหลืออีก2อันค่ะ
อืม
จำผิดค่ะ
จิ้มอันนี้ไปกินลูกแตงกวา เห็นไหมทำให้ เป็นผักที่ผมชอบกินมากเลยใช่ไหมครับ
โอ้พี่กินแตงกวา
พี่จินชอบกินแตงกวามากใช่ไหม
พี่ตีนเคี้ยวด้วย
ค่อยๆกินลูก
โอ้โห
มากค่ะ สี่คน
อร่อยไหม
มีคนเชิญไว้ให้เป็นคู่
พี่ถามว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อยมาก
พ่อขา เห็นพ่อไหมอันแรกก็หายไปแล้ว พ่อขา หายไปแล้วพ่อขา
เขาบอกว่าหายไปไง
พ่อขา ไม่มีเลย
อ่ะหนูนั่งกินดีๆหนูนั่งกินดี
ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย นิ้วโป้
ๆหนูระวังมันหนีบนะน่ะ เขาอะ ระวังจะ
ใช่
อร่อยกินข้าวอร่อยกินไหมนี่ไหม
หนีบเขานะ
ฮะ
หัวหอม
โอ้ไม่เอา
ลองชิมนิดนึงก็ได้ว่ามันเป็นรสชาติยังไง
ไม่เอาอ่ะ
อันนี้งั้นเอาแตงกวาอีกอันนึงนะครับ มาจิ้มให้อ่ะ
มะนาวบีบเลยเหรอ
มะนาวบีบแล้วครับ
อร่อย
เอาอีกเหรอเออเปรี้ยวไหม บีบมะนาวใส่ปากเลยเฮ้ยเป็นไง ทำหน้าหวานๆหน่อย รสชาติเป็นไงครับ สบายมากใช่ไหมชอบความเปรี้ยว
โห ไม่เปรี้ยวเลยหวาน
ชอบกินเปรี้ยว
หวานเหรอหวาน
ใครรู้มั่งสิ
อ่ะหายด้วย หายหนูด้วย
ๆอันนี้ของพี่
อย่างว่า
หนูกินไปกี่อันแล้วคะ
สอง ไป
ใช่เหรอ เกินสองนะ
แม่ก็ไปกินอยากกินแบบเนี้ย
สี่อันได้ไหม
อืมเอาเลย
สี่
ไม่ได้กินไป ห้าอัน
ห้าเหรอคะ
อืมเปรี้ยวไหมลูก
นับเลยอ่ะนับนับ
<chuckles>
นับจ้า
9
เก้าเลยเหรอ ทำไมหนูกินน้อยจัง
แต่ครั้งที่แล้วพี่จินกินไป8นะแล้วมันกินเยอะกว่าพี่จินอีกอะ
ทำไมกินน้อยจัง
นี่พี่ตินจะกินข้าวอีกไหมลูก
ทำไมกินเยอะจัง
อันนี้น้องบิมกินเยอะเพราะว่าแม่ช่วยกิน เปรี้ยว9แล้วก็10แล้วก็11ทางหนูเยอะกว่า นี่มีคนกดไลค์5คนมีคนดู5คนขอไปดิน่ะ ถ้ามีคน
เดี๋ยว
ถ้ามีคนกดไลค์
เอ้ยจะไม่ตกแล้ว
9คนเหมือน
เอาตกแล้วไม่เอาแล้วลูก
ที่หนูกินไก่นะคะ
ตกแล้ววางไว้นี่
อ่ะหนูเคี้ยวก่อนหนูเคี้ยวก่อนหนูอย่าเพิ่ง
อร่อยมากค่ะ
ต้องค่อยๆกิน ลองกินดูสิว่ากินได้ไหม แม่ว่าพี่ตินกินได้นะ พี่ตินไม่รู้ตัวหรอก กินได้ พี่ตินกินผักใช่ไหม ต้นหอมมันอยู่ในข้าวผัด
เอาหนูมาเร็วหนู
ไม่รู้สึกอะไร
เออ เห็นไหมมันไม่รู้สึกเลย ในข้าวผัดมันมีต้นหอมด้วูย
ร้สึกเหมือนฉึก
ฮะ
รู้สึกเหมือนมีเสียงอะไรฉึกฉักฉึกฉัก
ไม่มีหรอก
มาไปไหนอ่ะ
อร่อย
มาไปไหน
อร่อยเนาะ ห้องน้ำ
แม่จ๋า ฉันมันจะ
มารู้เหรอห้องน้ำ
อ้าว
ห้องน้ำอยู่ตรง
เสียงอะไร ไม่ไหน
พี่ตินกินอีกไหมลูกข้าวผัดอ่ะ
บอกนะว่าเดินไปทั่วร้านเลยอ่ะ
หนูเอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้มันจะหนีบเนี่ยโต๊ะเขาจะหนีบหนูนะ
หอมจัง
หอมไหม บอกแล้วให้ลองชิมข้าวผัดแม่ อร่อยมาก
หอมแต่ว่าไม่อร่อย
เอ้า ไก่หนูอร่อยที่สุดใช่ไหมหนูระวังมืออย่าให้ไปเลอะนะ
อ่ะทำไมพี่เจมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อ่ะพี่อ่ะ อ่ะพี่ครับเนี่ย
พี่กินดี
อืม งั้นแม่เหมาแล้วนะ
นี่เหลือขอได้ไหมอ่ะ
เอาเหรอโอเค หนูมือมันหมดแล้วค่ะหนู
ตักให้หน่อย อร่อย
อ่ะ
คนดู9คนคนกดไลค์ คนดู9คนคนกดไลค์5คน
หนูระวังมือเลอะนะคะ
ว้าวคนกดไลค์9คนแล้ว
คนดู คนดู9คนค่ะคนกดไลค์ 5คนค่ะ
ๆพี่ลงไลฟ์ก่อน
ใครยังไม่กดไลค์ให้หนูนะ
พี่ถ่ายคลิปด้วย
เอ้ยอย่าแลบลิ้น
มันคือ
หนัง
หนัง ทิ้งเลย
ทิ้งแล้วค่ะ คำสุดท้าย เอาเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ กินดีๆ กัดดีๆเคี้ยวดีๆค่ะระวังกระดูก
มันคือลูกอมนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ลูกอมรส chicken
ใช่
ลูกอมรส chicken นะคะ
รู้จักผีแม่นั่นไหม
โอ้น่ากลัวมาก มันเป็นเทศกาลฮาโลวีนแน่เลยหรือว่า
ตา ตามันสีขาวจริง
ไหนตาอยู่ด้านนู้น
ใช่แต่ว่า
ตามันอยู่ด้านนู้น
หนูคิดว่าตาม
มาแล้วมาแล้ว
ขาว
รอบนี้ไงอย่างนั้นเก็บเรียนไปดูของ
หาไม่เจอเหรอห้องน้ำ
หาเจออยู่
จะบอกว่าอยู่ฝั่งนู้น
ใช่มันแถวที่ว่าห้องน้ำเจอแต่ก่อนไม่ได้เข้า
นั่งดีๆหนูอย่าไปหนูอย่าไป
ดูขนมต้องสกปรกไม่นั่ง
เดี๋ยวหัวจะโป๊กนะคะ
แต่จะถืออะไรนุกจะกินน้ำไหน
เดี๋ยวไปซื้อ
ไม่มีน้ำตรงนี้ก็ได้เอามีอีกหลอดนึง
อ่า
อร่อย
หนูหนูหนู หนูขึ้นมาค่ะเดี๋ยวหัวจะโขกนะคะเนี่ยมันเป็นเหล็กตรงนี้มันเป็นเหล็ก
เฟิร์นกินแบบนี้ก็ได้อะ เฟิร์นกินแบบนี้ก็ได้ มีหลอดออกมาจากที่ตัวเอง ก็เป็นน้ำสิงเหมือนกัน
มะนาวนะครับ
สองคนนี้ก็มีน้ำ อ่ะตกลงกินหมดเปล่าข้าวเหนียว
หนูขึ้นมาค่ะหนู
หมดนี่ไง
หัว
ต้องซื้ออีกเพิ่มไหมไม่ต้องนะ พรุ่งนี้กินอะไร อ่ะ
<laughs>
แหมกินตะเกียงหมดเลยเนี่ย อันนี้กินอะไรมะนาว
กินมะนาว
มาก็ไป
กินมะนาวในข้าวผัด
ไม่เผ็ดเปล่าเหรอเต็ม เปรี้ยวนะ
ห้องน้ำมันคิดตอนแรกซื้อขนมให้หนูกินเลย
ผมกินมะนาวในข้าวผัด
เปรี้ยวนะ
เดินดูอยู่เดินดูของไม่เจอ
ไม่เอาไม่เลียค่ะ
เช็ดมือไปพี่ติน
พอยังหนูอ่ะ
ดูของ
พี่ตินกินอิ่มแล้วเหรอข้าวอ่ะ
กิน
เดี๋ยวแม่จะเช็ดมือให้แล้วค่ะ
ถ้ากินอิ่มแล้วเช็ดมือ
อ่า อ่ะพี่อ่ะ
พี่เช็ดมือเลยครับ
แต่หนูอยาก
เช็ดให้สะอาด
เช็ดปาก
กิน
นะลูก
ด้วยเช็ดปากก่อน
น้ำอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเราไปล้างมือที่บ้านอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้เรา
ระวังมันหนีบเนี่ยโต๊ะเนี่ย
เช็ดมือไปก่อน
มันห่างๆ
หนูเอาอีกใช่ไหม
อยากกินให้หมดเลยแต่ข้าวไม่ต้อง
ข้าวไม่ต้องเอาเหลือข้าวเหนียวอีก
หนู
แม่ก็อิ่มข้าวแล้วด้วยสิ
หนู
หนูกินข้าวด้วยสิคะ
กินของกินอันสุดท้ายได้ป่ะ
อ่ะหนูเอาข้าวเหนียวชิ้นนี้
ได้
อ่ะนี่หนูเอา
เอาไปเลยเอาไป
<laughs> ตอนแรกทำหน้า
แบ่ง
ตอนแรก บอกของทำแล้วได้
<laughs> อ่ะหนูเอา
เอาไปไม่ได้ขอนั่งตรง
ตอนแรกจะไม่ให้เหรอ
ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เหรอ
ข้าวเหนียวมันกินได้หมดเลยโถ
ตอนแรก หนูคิดก่อนใช่ไหมว่าจะให้หรือไม่ให้เหรอ
แต่
น้องพิมกินเถอะอีไม่กินละ
ไม่กิน
มอนี่ใครวะ
อ้าว
น้องพิมกินแก้ม
แกล้งเหรอ ไม่กินขอกระดูกได้ไหมจะเอาไปกัดแกล้งทำไม
ชื่อใคร ชื่อใคร
อ่ะหนูเอาข้าวเหนียวหยิบข้าวเหนียวค่ะ
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะชื่อใคร
อะไร
คนทางแม่ริม
เอากระดูกมากัด
ไม่รู้
ไม่ใช่เพื่อนตัวเอง ไปก็ไปนะคะน้องพิม
รอหนูก่อนได้ไหม
ฮะ
อะไรคะ
รอหนู
ยังไม่ได้ไป
ได้ค่ะรอหนูทานให้เสร็จค่ะ
ยังไม่ได้ไป
รอหนูทานให้เสร็จค่ะ
หนูจะกินให้หมดเลย
ใครไม่รู้ เขาล็อก
กินให้หมดเลยเหรอคะ
ไฟ
ขอเช็ดมือข้างนี้ก่อนได้ไหม
เนี่ยตรงเนี้ย
พี่ตินอิ่มแล้วใช่ไหมหมู
เขาล็อกโปรไฟล์ใคร
แม่คะมีคนดู10คนแล้วค่ะ
ขอชิมหน่อยเด้
อ๋อคนดู10 คนคนกดไลค์เท่าไหร่คะ
โอ้ยมันแข็งเหมือนกันนะเนี่ย แข็งนะ
คนดู
10 คนค่ะ
5 คนมีคนกดไลค์ให้ค่ะ
อ๋อกดไลค์ 5 คน
พี่ตินไม่แข็งเหรอทำไมนี้ว่ามันแข็ง
12คนแล้ว12คนแล้วใช่12คนแล้วค่ะ
อ้าว กดไลค์ให้หนูด้วยค่ะ
เออแม่คะมีคนดู12คนแล้วไม่มีใครพิมพ์มาเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี พี่อยากให้พี่ๆเขาพิมพ์อะไรมา
อยากรู้ว่ามันจะเลื่อนไหม
อ่า พี่ๆยังเห็นอยู่ไหมลองถามสิพี่ๆยังเห็นอยู่ไหม
พิมพ์มาได้นะคะ
กดหนึ่งมาได้นะคะพิมพ์กดหนึ่งมาได้นะคะ
พี่ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ได้ยินชัดไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงหนูชัดช่วยกดหนึ่งให้หนูรู้หน่อยค่ะ
ค่ะ หนึ่งค่ะ
กดหนึ่งเลยนะคะกดหนึ่งกดหนึ่ง
หนึ่งค่ะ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 
กดหนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ
กดหนึ่งเลขอะไรคะทำยังไงกดหนึ่ง
เลขหนึ่งค่ะ
กดเลขหนึ่งหน่อยค่ะ
เลขสองค่ะเลขสาม เลขสี่ค่ะเลขห้าค่ะเลขหกค่ะเลขเจ็ด
ถ้าชัดกดหนึ่งด้วยค่ะ
มันเค็มเหมือนกันนะเนี่ย
เลขหกค่ะ
ไม่กินกับข้าว
เลข
เค็ม
เหนียว
เจ็ดค่ะเลขแปดค่ะ
ข้าวเหนียวพี่
โอ้
เลข
ตินกินหมดเลยเหรอ
มีคนกดไลค์ให้หกคนแล้ว
เก้า
พี่ตินกินข้าวเหนียวหมดเลยเหรอ
เจ็ดคน
นี่ไง มีคนดู
พี่ตินพอแล้วมันเข็ดฟัน
7 คน
เดี๋ยวฟันมันนี่ไป
พอแล้วลูกพอแล้วละ พอแล้วลูกวางวางวาง
มันเปรี้ยวเกินเช็ดมือ
เออหนูกัน
อันนี้ เช็ดให้สะอาดเลย
อืม เหมือนกินน้ำ
ตักขาอยู่กันเขา
น้ำกินน้ำ ร่วง
อืม
เกือบตกแต่กลับมาได้
อิ่มแล้วอ่ะ
หากระดาษไม่มี
อิ่มแล้ว
กระดาษได้ไหมไม่เอานะ
แล้วก็เก็บ
กินดีๆหนู
ข้าวเหนียวมันกินไม่หมดนี่มันจะซื้อ
กินให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ
แต่ไม่ได้เดินในตรงที่ผมซื้ออะไร ของเค็มขนมก็ไม่ค่อย
อิ่มแล้ว
เออ นี่นี่นี่นะ
นู่นอันนั้นก็มีพี่จีน เห็นบ้านตรงคานข้างบนอ่ะ
เออลืมมองตรงนี้ไปเมื่อกี้ไม่ได้กลับ
คานข้างบนนู่นนู่นนู่นใกล้ๆเนี่ย
มากไม่ได้เดินตรงนี้มาอยู่
คานข้างบนเห็นปะ
แม่เช็ดให้เอามือนี้มาก่อน
สีแดงดำๆอ่ะ
เฮ้ย
อิ่มแล้วใช่ไหม
คนสยองใช่ใช่
เดี๋ยวไปตัก
หัวนั่นน่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอยู่เฉยๆก่อน
หัวนั่นน่ะ
ข้าง
อยู่เฉย
อยากกินน้ำอ่ะ
บนอ่ะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอา เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้
นั่นไงอยู่ตรงป้ายเลขสองเห็นไหม
ขอเช็ดมือก่อน
ไม่ได้หรอก
เห็นหัวไหมเห็นหัวไหม
ดำๆน่ะ
อืม
ใช่
มามองไม่เห็นมาก็มองไปไหนไม่รู้
ป้าเขามองไปทางร้าน
เอาโน้ตวางไว้แล้วเหรอ
ไม่มีคนดูเซ็ง
ดูตรงป้ายดูตรงป้าย
<laughs>
มองไม่เห็น
โอ้ยอะไรเบา
เบาๆ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
มาเดินดูตรงนี้เมื่อกี้เดิน จะเดินหาของกิน
เอาหนูกินเสร็จยังเนี่ย
ๆกินเสร็จแล้ว
จะไปดูว่าหน้ามันเป็นยังไงอ่ะ
หาของ
เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆ
กระดาษก็มีในกระดาษ
แล้วก็ดูตรงนี้ด้วย
คิดว่าเขาคงไม่ทำหน้า
ไม่อยากเห็น
ทำเป็นแบบก้มหัวไง
อืมไม่มีหน้า
อย่าอย่าอย่า
มันแบบ
ระวังมันจะหนีบนิ้วเนี่ยโต๊ะมันจะหนีบนิ้วเนี่ย
โอ้ยทำไมมัน
อ่ะหนูกินน้ำ
โอเค
คนดู
อ่ะใส่
ครับ
15 คน
ถุงไป
ครับกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ
มีคนกดไลค์ให้คน
ให้มอไซค์ถุง
เดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวก่อนนะครับ ฝากพี่ๆด้วยครับฝากพี่ๆทำอะไร
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTinPrimChannelด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะและกดแชร์กด subscribe ให้ช่องTinPrimChannelด้วยนะบ๊ายบายอันนี้ช่อง TinPrimChannel นะลืมบอกไปตอนแรก
เร็วๆ กลับมาใหม่นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบา ย เดินเที่ยวให้สนุกนะครับ
เออเดี๋ยว
ใครค่ะ
โอเคค่ะ
เยี่ยมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เยี่ยมบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
ลงขึ้นไปยังี
เย่ยม
โหเดี๋ยว